คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้า และก็มีสิทธิ์หลุด การลงทุนมีความเสี่ยงร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านเลยนะครับ ที่เข้ามาชมอยู่ในขณะนี้นะครับ ตอนนี้แอดก็ได้เดินทางมาที่ถ้ำกบของพี่แหนงนะครับ ที่ป่ายาง เดี๋ยวเดินขึ้นไปกันนะครับ ดูดูดูภาพบรรยากาศกันนะครับผม ตรงนี้เป็นอะไรเนาะเป็นกระท่อมกองไฟก่อไฟกัน นะครับ เดี๋ยวรอติดตามกันนะครับ ครับผมเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยเด้อสวัสดีครับผมสวัสดีครับ อันนี้เขาเรียกอะไรนะ อ่านว่าไงเนี่ยออยเตียนเมีย
ออยเตียนเมียนบานอ่า
ออยเตียนเมียนบัน
ปู่จ้ะ
ออยเตียนเมียนบันหลวงปู่สวงเนาะ
จะเป็นภาษาเขมรนะ
เป็นภาษาเขมร เป็นภาษาเขมรนะครับเป็นภาษาภาษากัมพูชา
ที่ผ่านมาเราก็ขอหกหกตัวหกตัว
เดี๋ยวเข้าไปด้านในกันนะครับ
สองสี่สี่สองเนาะแต่มันออกสี่สองสอง
อืม
ที่นั่งนั่งเห็น ยันหลวงพ่อก็ออกมันเข้าด้วยเนาะสองสองเห็นไหม
อยู่ตรงไหนคะพี่
ที่เราให้ดูกันที่ว่านั่งแล้วเห็นพยันนะ
จ้ะ
เออมันมีได้สองสองแต่เราไปซื้อแต่สองห้าสองหก
อ่ะตอน ก็เราไม่รู้ว่ามันจะออกเนาะ
เออแต่ปกติไม่เคยเห็นแต่ปกตินะ
จ้ะ
จ้ะ
เออมีมวดเมื่อกี้แหละเห็น
อ๋อที่พี่นั่งสมาธิแล้วก็เห็นยานลอยมาเนาะ
<laughs> จ้ะ
จะให้แม่นขนาดไหนอีกเนาะพี่แม่นจน
เราจะให้แม่นปันแต่อายุก็ได้ทานเนาะเออ
เราซื้อไม่เป็นเอง
จ้ะ เราซื้อไม่เป็นตัดไม่เป็นเอง
เออ ไม่ชอบเลขคู่ด้วย
จ้ะ
ไม่เคยซื้อเลขคู่ถ้ามาคู่นี่หงายท้องทันที
ง่ายจริงๆเนาะ
<laughs> พอตัวเองไม่ชอบซื้อ
จ้ะ
จ้ะแต่ก็ยังดีได้เลขหน้าสาม
เออ เออก็
สามสามตัวสอง
สอง
แต่ลอต
ใบเนาะ
ใบ
แต่ลอตเตอรี่ไปซื้อท้ายสองหนึ่งซื้ออยู่สอง
ก็ถือว่ายังโชคดีอยู่
อืม
หนึ่งมันไม่เข้าข้างเคียงเนาะ
จ้ะ ค่ะ
ซื้อสองหนึ่งซื้อสองศูนย์
จ้ะ
แต่สองสองไม่เอา
อ๋อจ้ะ จ้ะ
อืม
แต่มันไม่เข้าเฉยๆ
จ้ะ งวดนี้พี่ก็ไม่ได้ขายลอตเตอรี่เนาะ
ยังไม่รู้เลยว่ายังไงบ่งวดนี้ <laughs> ดูก่อนว่า
ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้าง ตะขอช้างมงคล นางกวักหนังช้าง มีไว้ติดเนื้อติดตัว จะบรรดาลโชคลาภการเงินการงานการค้าการขายไม่ดี ดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบน ท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง
เลขเขาจะให้มาไหม ติดต่อไว้แล้วนะ
อืม อ๋อติดต่อไปแล้วบ่
จ้ะแต่ไม่รู้ว่าจะได้
เอามา
แต่ยังไม่ได้ใช่ไหมคะพี่
มาไหม ยังไม่ได้มันมีอีกรอบหนึ่งว่าเขาเหลือไหม
อืม
จ้ะ
มีอีกรอบหนึ่ง
เดี๋ยวขออนุญาตขออนุญาตปูก่อนเนาะ
จ้ะมันมีอีกรอบหนึ่งเผื่อเขาให้มาขาย
ก่อนที่จะถ่ายทำ
จ้ะ
ถ้าไม่งั้นก็ขายของอีก
จ้าจ้า
วันนี้ยังไม่ฝันเลยแต่ว่า
ยังไม่ฝันแต่ว่าตอนแรก
จ้ะแต่ว่าเลขเมื่อกี้เลข
เมื่อกี้ได้จากไหนเนาะค่ะ
เลขแบบว่ามัน จะให้ดูรูป
อืมจะให้ดูรูป
แต่ไม่รู้ว่าจะเห็นเหมือนกันไหม
ค่ะ
เวียอยู่ๆก็เห็นนะ
ผมก็เพิ่งออกมาเมื่อกี้ออกมา เสื้อผ้าเปียกเลยไปซักเมื่อกี้เพิ่ง
เรา
พี่แนงเขาไม่ร้อนแท้
ร้อนไงพี่แนนจะว่าไม่ร้อน
ร้อนมากเลยแน่
มันอ้าว
เห็นมั้งไหม
เพราะว่ามัน
อันนี้คืออะไรคะ
ฝนฝนมัน
พระ
กาน้ำ
ตกมันร้อน
อืม
มัน
มันร้อน
กาน้ำนั่นนี่
มัน
กาน้ำ
กาน้ำ
ที่มันร้อน
กาน้ำตัวนี้ป่ะคะ
อ้าวขึ้นเนี่ย
นั่ง
แต่ข้างในถ้ำไม่เท่าไหร่
นั่งเห็นกาก็เลยไปถ่ายเอาเลขในกา
อ๋อ
นั่งเห็นอะไรก็เอาในนั้นแหละ
ตัวไหนบ้างคะพี่
ไม่รู้มองเอาจ้ะ ว่าเห็นเหมือนกันไหม
ขอเอาอนุญาตเอาของมาไหว้ปู่ก่อน
เอาเลยครับได้เลยได้เลย
ในยูทูบเขียนไหม
ยังมันเปิด
เพิ่ง
อุ้ยชัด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 
ชัดนะเห็นไหม
เพิ่งไหว้
เออ
เมื่อเช้าไหว้ข้าวไหว้แล้วเสร็จก็
ห้าหกตัวนี้
เข้าไปในถ้ำเพิ่ง
อืม
เนาะพี่ได้ไหม
ออกมาครับพอเข้าไป
ห้าหก
ตัวไหนครับ
แปดไหม
ฝนตก
ตัวไหนครับ
ห้าหก
ออกมา
เนี่ยไม่มันมัน
ห้าหกห้าแปดนี่แหละ
มันเห็นกานะก็เลยว่าเอาในกานี่แหละเลย
เลขเห็นไหม
<laughs> เพราะว่าอยู่ในนี้มันจะ
ไปตามหินน่ะ
ไม่ต้องแบบ
โอ้ชัดตัวนี้
ต้องดูต้องดู
ว่าอะไรเลย
จ้ะ
เอาเองเลข
จ้ะห้าหก
อืม
กานี่ก็คือกาหลวงปู่ที่
<laughs> ตรงนี้
นี่
หลวงปู่อันต้มน้ำเนาะ
ก็นั่งคิดดูว่า
ตลอด
ไปก็ตั้ง
บางทีเรานั่งมามันเรานั่งตรงนี้เนาะแล้วมันก็
ไม่ดูกานี่
อืม
เห็นกามาอย่างนี้นะ
ไม่เคยเติมน้ำ
เพราะกานี้ไม่เคยไม่
ตั้งแต่ภูมิแสนมาอยู่
อ๋อ
เคยไม่เคยเติมน้ำ
ผมตั้ง พอพอเขาเอาไปเอาไปผมก็เอาไม้มาใส่
ไม่แห้งเลยบ่
ไม่เคยเติมน้ำ
ไม่แห้ง
ไม่แห้งไฟอยู่นี้
ไม่แห้งนะ
น้ำก็ไม่เคยแห้ง
ไม่เคยแห้งผมยังไม่เคยเติมเลย
ได้เปลี่ยนครั้งหนึ่งได้เปลี่ยนให้ครั้งหนึ่ง
เอ้า ก่อไฟ
ไปเปลี่ยนได้เปลี่ยนครั้งเดียว
ว่าไม่เปลี่ยนเปลี่ยนให้อยู่เปลี่ยนครั้งเดียว
นี่ครับผมพี่แหนงนะครับ
เพราะเปลี่ยนเพราะอะไรไม้ตัวนี้มันไหม้
ไหนไหนเมื่อกี้พี่อ่าอันนั้น
เลขเคยเหล็กไว้
มันหัก
อืม
ก็ผมก็ใส่น้ำใหม่แล้วก็ใส่ไม้เนี่ยใส่ใส่ไม้นี่ใหม่ก็
ห้าหก ก่อนเคยพูดนะ
ยุงเนี่ยมันเดือดยุงเนี่ย
แต่ไม่มีเนาะที่
เดือดตัวนี้แต่น้ำไม่แห้ง
เดือดเดือดยุงเนี่ยผมก็ต้มยุงเนี่ยตลอดเพราะว่าผมกินกาแฟตอนคืน
สามมีแปดด้วยนี้
ผมมานั่งสมาธิผมก็มาก่อไฟเงี้ยก็เดือดอย่างเงี้ยผมผมผมเงี้ย
พี่ไม่ได้เขียน
ไม่เขียนแต่
อืม
พอไฟมันหมดลงผมก็
เลข แต่เนี่ยเพิ่งเพิ่งเปิดเห็น
มันบางบางวันผมก็มาจับดูว่าจะเติมน้ำให้ก็ไม่
อืมตอนที่เห็นอะไรบ้างคะ
ครับ
ไม่แห้ง เป็นกาของหลวงปู่ครับ ก็ดู
ก็ก็หลวงปู่เองเลยบ่
ตาดีเนาะ
จ้ะ
อันนี้เลขหก
ไม่กาที่ผมซื้อมา
จ้ะ
อันนี้เลขเจ็ด
ให้ปู่คำแสนตอนนั้นเอา
อันนี้เลขสามเลขเล็ก
เขามานั่งภาวนาตอนปู่คำแสนเขามานั่ง
อ๋อตรงนี้บอกค่ะ
ปู่คำแสน
อืม
แต่มองมองอีกทีก็เป็นห้ามันห้าห้าเจ็ด
เขามานั่งอยู่นี่เจ็ดวันนั้น เขามานั่งอยู่แต่เขาไม่ได้ผมก็ใส่ใส่ทีหลังของปู่คำแสนเนี่ยเห็น
ห้าเจ็ดก็ได้ ตามตามในเล่านะ
หินนั่นน่ะ
จ้ะ
แต่ว่าทีนี้มันก็แล้วแต่คนเห็นเนาะ
เชื่อไม่เชื่อไปคิดดูตกมาจากข้างบนนั่นน่ะ
จ้าเพราะว่า
กิ้งไปอยู่นู่นน่ะ
ไหนก้อนไหน
อืม
นี่ก่อนนี่พี่ไปยกยกดูเนี่ยโอ้ยจะมาตกลงมาเสือ
ก้อนใหญ่ๆ อุ้ย อุ้ย โอ้
นี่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 
โหมันจะยกไปได้บ่
คือคนกล้านะตอนไหน
ก็ กิ้งมาจากข้างบนนู่นน่ะตก
ครับ
แล้วมันผมยืนอยู่นู่น
ครับ
ตกใส่อาคารเนี่ยกระโดดตุ้ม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 เหมือนฟุตบอลโดนน่ะ
หวยออกแล้วอะ ต่องวดเลย
อ๋อ
ลอยอยู่บนอาคารบนบนกระท่อมเนี่ยตุ้ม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 แล้วตกน้ำมันตุ้ม
เราก็
ครับ
ผมยกมาส่งคนไม่ไหวผมกิ้งมากิ้งมาไว้ตรงนี้
มั่วๆเอาเนาะเราไม่รู้หรอกว่าก็
ก็ไม่รู้หรอกค่ะว่าพี่จะว่าจะออกตัวไหน
ตกอยู่ตรงนู้น
อืม
แต่ว่า
ที่ว่ามันออกออกห้าหนึ่งอ่ะ
แต่ว่าอย่างว่า
โอ้ก้อนหนึ่งห้า
อืม
เออหนึ่งห้าเลข
ห้า
มา
ผมทายไปเจอเลขเลยตรงนี้เลยก็เอาไปให้แม่ดูก็แม่ก็บอกว่า เป็นของเขาเป็นไอ้สามสามห้าอะไรผมซื้อตัวหนึ่งห้านั้นโดนได้มากี่ใบสิบห้าใบเลยอะไร
พี่เห็นสามตัวตัวไหนบ้างคะย้ำท่านผู้ชมอีกรอบหนึ่งนะคะ
ได้
ข้างในเห็นเป็นจอมปลวกใช่ไหมครับหรืออะไรนะ
ครับนั่นเป็นเจ้าปวกอยู่เงี้ยดูอยู่เงี้ยทั้งทั้งทีทั้งชาติ
จอมปลวกโผล่ออกมาอย่างนั้นน่ะ
ครับจะเป็นอย่างเงี้ย
เออเนอะแปลก เห็นไหม
<laughs> นี่ถ้าถ้าคนตาดีๆตาดีๆมองดูมองดูเนี่ย
เอ้า แปลกนั่นน่ะจอมปลวกขึ้นมาแบบนั้นน่ะ
เจ็ดสามแล้วก็พี่เห็นเนาะ
เนี่ยตรงนั้นก็เป็นเลขเนี่ยเห็นไหมเป็นเลขหมดเลย
โอ้
ค่ะท่านผู้ชมสอง
โอ
แต่ถ้า
ตัวนะคะ
้
แต่ถ้าผม ตามผมเห็นผมเห็นเป็นอาคาหมดเลยนะก็ตีเป็นเส้นเป็นเส้นเป็นเลขเป็นเลขเขมรเลขขอหมดเลย
เจ็ดสาม
โอ้
สาม
ผม
เป็นตัว
ตัว
ผมเห็น
อักขระ
สามใช่ค่ะ
ครับแต่ว่าคนอื่นจะเห็นเหมือนผมไหม
ถ้าพี่ชี้นะก็มองเห็นนะคะตัวนี้
ครับ
ผมเห็นเป็นเลขตัวเป็นเลขเขมรเป็นเส้นเป็นเส้นแต่ว่าผมอ่านไม่เป็น
ใช่
อืม
ถ้าถ้าผมอ่านเป็นอ่ะ <laughs> วันนั้นผมผมมานั่งเขียนใส่กระดาษตรงนี้นั่ง
นี่แหละ ถึงว่า
ครับ
เขียนถ้าเขียนไม่เป็นหรอก ยาวถึงนี่หมดเลยเนี่ย
เดี๋ยววันนี้เราตามยาเบิ้ลเหมือนเดิม
อืม
เขาจะตีเป็นเส้นเส้นเส้นเหมือนตีบรรทัดเอาไว้เนี่ยเห็นไหม
ได้ตัวเลข
เป็นเส้นเป็นเส้นเนี่ย เขาตีหมดเลยแต่ว่าผมมองเห็นเป็นเป็นเลขค่ะเป็นเลขเขมรหมดเลย
จะได้ตัวเดียวกัน
เขียนจากตรงนู้นหมดเลย
ครับ
เขียนมาเป็นเส้นเนี่ยเส้นหนึ่ง อันนี้มาสุดอยู่ตรงเนี้ย แล้วก็ข้างบนเนี่ย ยาว
ฝั่งน้องเห็นเป็นตัวไหนเลขอะ
ตรงนี้ก็จะเป็นถ้าเห็นก็ ถ้ามองมองเฉียงเฉียงมันจะเป็นสามกับห้า
ดู ตัวเลขไหมครับ
เออผมก็เห็นคล้ายๆห้าเนี่ย
<laughs> ถ้าถ้ามองเฉียง
คล้ายๆเห็น
ตัวใครเป็นเลขไหนก็ลองคอมเมนต์ดูได้นะครับ
เฉียงแต่ว่าแล้วแต่ ตาใครมองเห็นยังไง
เนาะครับ
ดูในเพจนะครับเป็นตัวไหนครับ
อะไรเงี้ย ก็ดูเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยเนี่ย ตรงนี้ก็เป็นเลขเป็นเลขเจ็ดแต่ตรงกลางน่าจะเป็นสามนี่ก็เป็นน่าจะเป็นเจ็ดเนี่ย
นี่ด้านหลังด้านนี้นี่ชัด
อืม
ขีด
มากเลยเนาะ
หรือว่าหนึ่ง เลขจะขึ้นมาอย่างเงี้ยตลอดขึ้นเลื่อนมาตลอด เคลื่อนเลื่อน บางวันบางวันจะขึ้นจะขึ้นอีกสีหนึ่ง
อืม
บางวันจะขึ้นเป็นสีขาวเงี้ยบางวันก็จะขึ้นเป็นสีดำเลย
อืม
เลขตรงเนี้ยเนี่ยตรงนี้ก็เป็นเลขเนี่ย
ตรงนี้เป็นเลขอะไรครับข้างหลังตรงข้างหลังพระนะ
ครับ
ไม่รู้เหมือนกันต้องดูดูครับตรงนี้ เลขต้องส่องดู
หกสามห้าเนาะ
จ้ะแล้วก็สองตัวก็เก้าเจ็ด
ท้ายเก้าเจ็ด
อืมวันนี้เอาแค่สามตัวพอ
เขาให้มาหกตัวกับสองตัว
จ้ะ
เยอะ
หมดเมื่อกี้
ถ้า
สับสน
เราไม่ได้เฝ้าเนาะแต่ว่าเขาเร็วมากเลยกีจะให้เราได้ทั้งเลขหน้าเลขหลังเลข
นี่ ตานี่ก็ไม่แห้ง
คือเอาทุกเลขอะ
อืม
เอาหมดเลย
จนไม้ไม้เนี่ย
เอาทุกรางวัล
หักไปครึ่งไปครั้งหนึ่งแล้ว
กีจะให้เราได้ทั้งหน้าทั้งหลังทั้งท้าย
ผมตัดมาใส่ใหม่ ไฟมันไหม้หัก
แต่ถ้าหกตัวก็แล้วแต่บุญวาสนาเนาะ
ถูกมาตลอดใช่ไหมครับ
จ้ะ
ไม่ลอตเตอรี่ก็
ลอตเตอรี่
ใต้ดิน
ใต้ดิน
ใช่จ้ะถ้าว่า
แต่ว่าถ้าใต้ดินอ่ะมันได้น้อย
ไม่ได้ แต่ว่าใต้ดินทางนี้จะไม่ค่อยเท่าไหร่จ้ะ
อืม
ครับเอา
จะไม่ค่อยซื้อ
อืม
ซื้อแค่พอได้
สนับสนุนเลขรัฐบาลดีกว่านะ
เลขเราชอบนะ
อืม
สิบยี่สิบ แต่ก็ได้กับลอตเตอรี่ได้ได้อยู่
ได้ทุกงวดจริงๆ
แล้วทุกงวด
จะได้อยู่
แล้วในงวดนี้วันที่หนึ่งเมษายนเนี่ยมีตัวไหนครับ
ชอบตัวไหน
ชอบมากที่สุดตัวไหน
เมื่อกี้จดใส่กระดาษไว้ไปไหนแล้ว
ตัวไหนครับที่มีชอบ
เพราะว่า จะไม่ค่อยบอกเป็นตัวเลข
เคยโทรมาถามเรื่องเลข
ถ้าบอกแล้วมันจะไม่ค่อย
อืม
อ๋อ
ออกนะ
โอ้ไหน
อืมส่วนมากจะให้ดู
ส่วนมาก
นะครับ
จ้ะ
ถ้าพูดแล้วมันเลขมันจะไม่ค่อยไม่
ไม่
ก็
อืม
ค่อยเข้า
ค่อยเข้าอ่าโอเค
แล้วแต่คนชอบเนาะ
ครับ
อย่านั่น อันนี้แล้วแต่ใจเราด้วย อันนี้อยู่ที่ใจเราด้วยนะอันนี้
ครับ
อ่ะทำไมมองไม่เห็นเลย
เลขเลขเรา
ไม่ชัดเลยวะ
ชัดไหม ชอบ อันนี้เลขชอบ
นี่ไง
ชัดแล้วเริ่มชัดแล้ว เอาคุณผู้ชมนะครับ
ชอบนะครับ
เลขชอบก็
จ้ะ
ที่ว่าชอบ
แคปหน้าจอไปดูเด้อ
คิดว่าชอบจ้ะ
ผมผม ผมผมอ่านได้ไหม
อ่านได้อ่านได้คนอื่นได้
อ่านได้คนอื่นอ่านได้ แต่ไม่ทางนี้อ่านไม่ได้
อ๋อ อ๋อนะครับ
ทางนี้พูดแล้วไปไปหมด
อืม
ไปหมดใช่ไหมอ้าวเดี๋ยวผมผมจะอ่านนะครับ สี่แปด สี่เก้าห้าแปดห้าเก้า สองสี่เจ็ดแปดนะครับ ตัวเลขที่
เขาเห็นเขาเห็นแต่เจ็ดแปดแต่ทางนี้เขียนเลขหนึ่ง
โอ้หนึ่งแปด
หนึ่งแปดใช่ไหม
จ้ะไม่เป็นไรเลขเจ็ดกับเลข
โอ้หนึ่งแปด
อ๋อ
หนึ่งมันเลขเดียวกัน
อ๋ออ๋อหนึ่งแปดนะครับขอโทษที
อืมครับ
จ้ะไม่เป็นไร
ครับหนึ่งแปดนะครับ
อาจจะมาเจ็ดแปดก็ได้
นะครับสี่แปดสี่เก้าห้าแปดห้าเก้าสองสี่แล้วก็หนึ่งแปดนะครับ
คิดว่ามีแปดมีห้าเลยยังยังอยู่เลย
หืม
ชอบตัวไหนอะพี่ชอบตัวไหนพี่นางชอบตัวไหนที่สุดอะ
ชอบเหรอ
ชอบสุดๆเลยอะ
นี่แหละอยู่ประมาณนี้คือทั้งหมดเลย
ทั้งหมดเลย
ที่เขียนไว้ไม่ใช่หรอกหวังเลขล่างเลขบน
เลขล่างเลขบนอ๋อ
อืม
ก็คือ พอตัวเองซื้อหวยแค่สิบยี่สิบถูกล่างถูกบนถึงจะได้เงิน แต่ถ้าถูกแต่ล่างหรือถูกแต่บนก็คือไม่ได้จะเสมอตัว
อืม
อ๋อครับ
ก็คิดแค่นี้จ้ะไม่ได้อะไรเยอะ
ครับ สี่แปดสี่เก้าห้าแปดห้าเก้า
จ้ะ
สองสี่หนึ่งแปดเนาะ
เลข จ้ะเลขต่ำ
หนึ่ง
ถ้าต่ำลงมา
ดูทีก็เป็นเจ็ดดูทีก็เป็นหนึ่ง
เลขทางนี้เขียนเลขไม่ค่อยถนัด
เข้าตลอดเลยนะพี่แนง
จ้ะ
กับพี่นางโอ้
แล้วงวด
ถูกมา
ชื่อเขาตลอด
นี้
ตลอดได้มาตลอด
จ้ะแต่งวดนี้มันยังไม่ฝันด้วย
โชคดีตลอดเนาะ
ยังปะยังไม่ฝันมาเนี่ย
ก็พอดีแหละยังเลยจ้ะแต่อันนี้แค่เลขชอบนะ
อ๋อเลขชอบเนาะ
แค่แค่ชอบ
เลขชอบ
ครับ
แต่ว่าเดี๋ยวเราทำเลขบึ้งว่าจะเข้าไหมเข้าเหมือนเข้ามาชนกันไหมเหมือนงวดก่อนเราก็เขียน
จะเข้าจะตรงไหมนะครับ
ชนกัน
ไว้ ก็ ที่เขียนไว้เนี่ยมีเก้าหนึ่งด้วยแหละแต่ว่าไม่ไม่ชอบ
อืม งวดที่แล้วอ่ะ
<laughs> ใช่ ที่เขียนไว้มีเก้าหนึ่งเก้าเจ็ดเก้าแปดเจ็ดแปดที่เขียนไว้นะ
<laughs> ครับ
คือที่เขียนอะมีเลขถูกแต่ตัวเองมาชอบเก้าเจ็ด
ขาวนอนเลย
แต่ไม่ซื้อเก้าหนึ่งอย่างนี้นะ
มาที่มานอนตรงไหนไปนอนไป
อืม
งวดก่อนอะเขียนไว้ มีเก้าหนึ่งเก้าเจ็ดเก้าแปดเจ็ดแปด
ครับ
โอ้ไม่
ที่เขียนไว้
ไม่เห็นท่านขอขอให้ดูหน่อยท่าน
งวดที่แล้วเนาะ
งวดที่แล้ว
ทางเพจอ่านให้ฟังนิดหนึ่งนะฮะเขาไม่เห็น
อะไรพี่ เดี๋ยวเอาเห็นยัง
อ่านอ่าอ่าจะเอาเห็นแล้วอ่านอ่านให้หน่อยได้
สี่แปดสี่เก้า ห้าแปดห้าเก้าสองสี่แล้วก็หนึ่งแปดนะครับ
อีกรอบเลยไหม
เอาอีกรอบหนึ่งนะครับ
อีกรอบอีกรอบชัดๆเลยอ่ะ
สี่แปดสี่เก้าห้าแปดห้าเก้า
ก่อนเราเราเขียนไว้นะพ่อเนาะ
สองสี่หนึ่งแปด
มีเก้าหนึ่งเก้าเจ็ดเก้าแปดเจ็ดแปดซื้อ
ครับอ่ะ
โอเคนะ
จด
ซื้อ
ครับ
ไว้นะกำลังจดไว้เนาะครับ
ทุกเลขแต่ไม่ซื้อแค่เก้าหนึ่งกับหนึ่งเก้า
โอเคนะครับตัวเลขนะครับที่ชอบเนาะ
อันนี้ที่ชอบจ้ะ
นะ ที่ชอบนะครับผม
จ้ะ
ถ้าชอบตามก็นำไปลงทุนได้ครับกับสลากกินแบ่งใช่ไหมครับ
จ้ะ
สู้ครับพี่นางตอนนี้
ถ้าใครเล่นใต้ดินก็
จะลงถ้ำไหมครับนี่โอ้โล่ง
อืม
ก็แล้วแต่นักข่าว
มากเลย
อืม
จ้ะอันนี้ทางนี้ลงแล้ว
ลงแล้วใช่ไหมไป
ลงไปแล้วใช่ไหม
ไปนั่งสมาธิทั้งสองคนเลยครับเมื่อกี้นี้
ถ้าทางถ้าทางนู้นจะลงก็จะพาลงแล้วแต่จะอยากลงก็จะพาลง
อยากลงอยู่ครับ
อืม
อ่ะอยากลงก็พาลงไม่เป็นไร
โอ้
เดี๋ยวเราจุดธูปจุดอะไรบอกก่อน
มีทรัพย์พญานาคจะพาไป
ดูอุปกรณ์เครื่องมือเหงื่อออกท่วมตัวนะ
จ้ะ ถ้า
เอาสดๆตอนนี้นะครับคุณผู้ชมขอกลับกล้องให้ดู
เดี๋ยวถ้าลงก็จะพาลงจ้ะ
อืมครับ
หน้าตาสดๆนิดหนึ่งนะครับอ่ะ
เดี๋ยวจุดธูป
นี่ครับคุณผู้ชมครับโอ้ยเหงื่อท่วมตัวเลยครับ
โอ้
สวัสดีครับสวัสดี
ทีนี้
เอฟ ซีทุกท่านทุก
เดี๋ยวถ้าใครแบบว่าอยากจะได้นี่มาเล้ยมา
ดูครับโอ ยมองเลย
มานั่งแล้วก็มาดูเอาได้
ตัวเลยครับตอนนี้นะครับ
ทางนี้อนุญาต
เขามานั่งมาขอได้เลย
จ้า
ถ้ำตรงนี้ก็คือ
ครับ
ทำพิธีต่างๆได้เลย
จริง อือมาเลยมาได้มา
ความยาว
ได้แน่นอนเนาะ
ขออืม
ถ้ามานั่งสมาธิตรงนี้
ใช่จ้ะมาเลยทางนี้ไม่หวง ให้มาเอาโชคเอาลาภเลย
อืม
เขาจะให้แหละ
โอเค
บางทีบางทีเราก็อยากให้คนอื่นเข้ามาแล้วมานั่งเอา
<laughs> เราจะมานั่งนี่ตลอดใช่ไหมครับมาอยู่อยู่นี่ตลอดเลย
จ้ะเพราะว่าทำงานตอนเย็นบางทีไม่ได้ไปไหนก็จะพากันมานั่งช่วงค่ำ
อืม
จ้ะแล้วถ้าเสาร์อาทิตย์ ถ้าไม่ขายลอตเตอรี่ก็ถ้าว่าเสาร์อาทิตย์ไม่ไปไหนไม่มีธุระไปไหนก็จะพากันอยู่แล้วก็จะ นั่งสมาธิหรือว่าทำความสะอาดอย่างนี้นะ จ้ะ
ครับผม
ก็คือ จะพยายามนั่งให้ได้เยอะที่สุดถ้ามีเวลาถ้าไม่มีเวลาก็ทำงาน
เอาพี่เก็บไปแล้ว พี่ไปไหนพี่ไปข้างล่าง